มันสิไตออกมาคล้ายๆมันเมาน้ำมันมันอย่างมันจะออกมาของมันเองครับ มันมันเกิดมาตั้งแต่หลังจากที่มันสิมีเขแม่มันสิประมาณปีกว่า เพราะว่าหมักหมักคามันสิมีหมักคาที่มันกระตูดกระตีดนี่ แล้วเขแม่สิกินนี่ครับมันสิอยู่ในร่องนี่ อยู่ในนี่ครับคือแต่เขาปล่อยไว้มันก็จะกินลงไปลงไปจนฮอดแกน แล้วควายที่มันเป็นสัตว์ลงน้ำ แล้วก็นอนโค่น มันสิเฮ็ดให้เขาเปียกเขาซุ่มแล้วมันสิเป็นพุยเดี๋ยวเขแม่ก็สิเจาะกินได้ง่าย นี่เวลา เวลาเขาจะแต่งแต่งปลายนี่เขาจะได้มือหนึ่งประคองไว้นี่ครับ
อ่าครับ
มือนี่ประคองถ้าเขาใส่หินเจียงก็จะประคองบ่ได้มันจะเกิดอันตรายนี่เขาจะคอยแต่งแต่งไปเดี๋ยวมันก็จะคอยออกไปครับ ขั้นตอนที่สี่นี่เพื่อเขาจะเก็บรายละเอียดอีกที่หนึ่งเก็บห้อยเหล็กห้อยเหล็กทองบงนะครับ เขาสิลบบ่ให้เห็นห้อยเหล็กทองบง คือสิลบพยายามลบบ่ให้เห็นห้อยที่เขาแต่ง แล้วก็เก็บห้อยแล้วจะบ่เห็นห้อยสิ หลังจากที่ขูดแล้วสิเป็นให้ให้ผิวมันเนียนไปเลยครับ เวลาเขาทาน้ำมันแล้วมันจะขึ้นเงาขึ้นนี่ไปมันจะกลมกลืนกับ ไอ้ คล้ายๆธรรมชาติของมันครับมันจะบ่เห็นห้อยแต่งห้อยหยังครับ
สนับสนุนโดย หัวเชื้อจุลินทรีย์ไมโครเบสช่วยดับกลิ่น ลดแมลงวัน ไร้สารตกค้าง ทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร ตู้ฟักไข่อัตโนมัติ ช่วยเพิ่มปริมาณอัตราการฟักไข่ได้สูงขึ้น ต้องตายูดี
อันนี้เป็นขั้นตอนที่สองนั่นป่ะครับพี่โซ่
ครับขั้นตอนที่สองครับ
ครับ คือขั้นตอนแรกก็คือ เอามีดโต้ถากนะครับถากถากถาก ขั้นตอนที่สองก็คือว่า เอาหินเจีย มาซอยสมัยตะกี้มีบอยโซ่
บอครับนี่ตั้งแต่มีโต้ครับ
เล็กทองบุ้ง
เล็กทองบกอย่างเดียวครับ
อ๋อครับอันนี้ก็คือว่าเขาเอาเครื่องทุนแรงมาซอยครับผม
เอามือแมนครับ
หลังจากขั้นตอนนี้แล้วนี่ เฮ็ดเฮ็ดอะไรอีกครับ
เป็นขั้นตอนที่สามคือทองบงครับ
มาเล็กทองบุ้ง
ครับแล้วก็มากระดาษทรายขัดอีกแล้วก็ขั้นตอนที่ห้าก็คือมีดขูด
อืมครับ มีดขูด
ครับ
อืม คือ คือเขาเขาควายนะครับมันบ่งบอกถึง อ่าพลังอำนาจของควายแต่ละตัว ครับเขาก็เลยต้องแต่งเขาให้มัน ให้มันเบิ่งทรงมีพลังมีมีอำนาจ ครับ
โอ้เหลือตัวคักเลยวะ
ครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนที่สามหลังจากเอามีดถากแล้วก็ เอาหินเจียปัด ขั้นตอนที่สามคือเอาเหล็กทองบุ้งเดี๋ยวไปถามไอโซเบิ่งว่า อ่า ใส่หินเจียแล้วเป็นอย่างต้องต้องใส่เหล็กทองบุ้งอีก ครับไอโซครับ
ครับ
ไอ้นี่เอ่อ เขาเมื่อกี้เขาใส่หินเจียแล้วเป็นอย่างเขาเขาต้องใส่เหล็กทองบุ้งอีกครับ
ใส่ <coughs> คือว่าหินเจียเนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือที่ที่รอบมันเร็วรอบมันจัดนะครับ
อืม
แล้ววันนี้เวลามันสมมติว่าเขาจะเอาออกนิดหน่อยจังเสีย ที่การที่เขาจะเก็บรายละเอียดนะ
ครับ
แล้วหินเจียมันรอบเร็วมันอาจจะปัดไปแล้วมันจะเสียทรงเสียหยังไป
ไม่ใช่ส่งครับ
คือมันปัดออกเร็ว มันสิสิ
อืม
สิบ่เก็บรายละเอียดได้คือ
ก็ คือเหล็กทองบุ้งอืม
ทองบงครับ เหล็กทองบงนี่เขาสิเก็บรายละเอียดจังว่าเขาสิเฮ็ดให้มันส่วนเว้าส่วนโค้งมันจะเข้าได้ดีก็ ใบหินเจียครับ มันจะเก็บรายละเอียดได้เขาสิเฮ็ดคอยเฮ็ดแห้งเฮ็ดซ่าก็ได้นะครับ
อืม
แต่ตัวนี้จะเป็น จะเป็นช่วงสุดท้ายช่วงที่เขาสิสิใส่ฝีมือนะ
เฉียวส่งแล้ว
เสียวทรงแล้วครับ เพื่อสิคล้ายๆสร้างตัดผมนี่แหละ ตัดเป็นเบิดทุกคนแต่ว่าผู้ใดสิกันงามก็กันเท่านั้น
กันอืม
มันจีมันจีผิดกันนิดหน่อยเท่านั้นครับหน่อยๆ คือสมมติว่าหินเจีย มันก็เป็นใบเป็นม้วนเวลาเขาจะเอาเข่าส่วนส่วนที่ส่วนเบ้าส่วนโค้งนี่มันจะเข่าบ่ถนัดครับ
อืม
บัดนี้เขาก็เลยได้ท้องบงเพราะว่าที่แง่เข่าน้ำซอกหูน้ำข้างใต้ที่มองมอง หินเจียเข่าบ่ถึงนะครับ นี่เวลา เวลาเขาจะแต่งแต่งปลายนี่เขาจะได้มือหนึ่งประคองไว้นี่ครับ
อ่าครับ
มือนี่ประคองถ้าเขาใส่หินเจียงก็จะประคองบ่ได้มันจะเกิดอันตราย นี่เขาจะคอยแต่ง แต่งไปเดี๋ยวมันก็จะคอยออกไปครับ
อืม แล้วสักเป็นไง
นะครับ
เขาข้างนู้นถูกใจไหม
ถูกใจแล้ว
ถูกใจแล้ว
ครับผม
ครับ อืม ซอยเพชร
งามไหมผู้กอง
งามครับ ครับเดี๋ยวเฮา ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สี่ครับคือขั้นตอนนี้จะเอากระดาษทรายปัดเดี๋ยวไปถามไอโซเบิ่งว่าเป็นหยังจะต้องเอากระดาษทรายปัดเพราะว่าใส่เหล็กทองบุงมันก็น่าจะโอเคแล้ว
ขั้นตอนที่สี่นี่เพื่อเขาจะเก็บรายละเอียดอีกที่หนึ่งเก็บห้อยเหล็กห้อยเหล็กทองบงนะครับ เขาสิลบบ่ให้เห็นห้อยเหล็กทองบง คือสิลบพยายามลบบ่ให้เห็นห้อยที่เขาแต่ง
ครับ
เวลาคนอื่นมามาเบิ่งอยากให้มันเป็นอยากอยากให้เป็นเป็นธรรมชาติเป็นผิวเรียบให้มันเป็นกลมกลืนไปกับธรรมชาติ
เป็นผิวเรียบเลยมั้ยครับ อืม
ผู้จังหนึ่งเขาก็สิบ่ได้ว่าควายเฮาเป็นเป็นมีการแต่งเขามา เขาอาจสิรู้ว่าควายเฮาเขางามโดยธรรมชาติไปเลยนะ
ครับ
เฮาสิเน้นให้มันกลมกลืนไปให้บ่ให้เห็นห้อยแต่งสิครับ
อืม จ้า สวย สวยมากเลยเหรอ ครับ อันนี้มีด มีด มีดเอาไว้เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดอหย่างนี้
โอ้ยจะขูดครับ
ขูด
ตอนสุดท้าย
ขั้นตอนสุดท้าย ก็คือหลัง หลัง หลังจากที่ อ่า เอากระดาษทรายขัดแล้วก็
ครับ
เอามีดนี่ขูด
ครับ
ครับ
นี่คือขั้นตอนที่ห้าครับขั้นตอนนี้เขาเขาต้องใส่มีดขูดเพื่อที่ เวลาเขาทาน้ำมันมันสิมีความเงาครับมันให้มันเงา แล้วก็เก็บห้อยแล้วจะบ่เห็นห้อยสิ หลังจากที่ขูดแล้วสิเป็นให้ให้ผิวมันเนียนไปเลยครับ เวลาเขาทาน้ำมันแล้วมันจะขึ้นเงาขึ้นนี่ไปมันจะกลมกลืนกับ ไอ้ คล้ายๆธรรมชาติของมันครับมันจะบ่เห็นห้อยแตงห้อยหยังครับ เพื่อที่สิลบห้อยกระดาษทรายห้อยเหล็กห้อยมีด บ่ให้มีครับ
มันมีปัญหาในเรื่องของเขาบ่สวย
แม่นครับ
ไปเบิ่งว่าเป็นยังไงไปเบิ่งนำกันพี่น้องครับ
ครับ ทางในนี่ นี่ครับการที่เฮาบ่ได้แต่งการที่เฮาบ่ได้แต่งหรือว่าเฮาปล่อย ให้ให้แมงหรือว่าให้แขแม่ที่มันหมกมุ่นอยู่กับนี่ ตั้งแต่ มันมันเกิดมาตั้งแต่หลังจากที่มันสิมีแขแม่มันสิประมาณปีกว่า เพราะว่าหมักหมักคามันสิมีหมักคาที่มันกระตูดกระตีดนี่ แล้วแขแม่สิกินนี่ครับมันสิอยู่ในร่องนี่ อยู่ในนี่ครับคือแต่เฮาปล่อยไว้มันก็สิกินลงไปลงไปจนฮอดแกน แล้วควายที่มันเป็นสัตว์ลงน้ำ แล้วก็นอนโค่น มันสิเฮ็ดให้เขาเปียกเขาซุ่มแล้วมันสิเป็นพุยเดี๋ยวแขแม่ก็สิเจาะกินได้ง่าย นี่แหละครับมันมันสิเจาะลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนว่าสุดท้ายจนมันสิเป็นโกนเป็นเป็นคล้ายๆไม้มันสิผุออกไปเลยครับตัวนี้
อืม มันก็เฮ็ดให้ของเราบ่งามเนาะครับ
แม่นครับนี่แหละปัญหาเป็นอย่างเขาจังค่อยได้แต่งได้หยังครับคือเขาต้องลบแค่แม่ลบแมงออก นี่มันจะกินเข้าไปในจนจะถึงแกนแล้วครับนี่ แต่เขากินออกมาก็จะไตย่อยเงี้ยคล้ายๆคล้ายๆให้คล้ายๆหยังนะครับ แล้วก็เขาออกมาเนี่ยว่างเขากินออกมาเขาแค่ออกมาเนี่ยมันว่างไว้เนี่ยมันสิไตไปเลยครับ
มีควายอยู่ข้างๆสิมันจะไปกินอีกเขาหนึ่งบ่ครับ หรือมันเกิดของมันเอง
มันเกิดของมันเองครับ มันก็สิกินอยู่อยู่เขานี่แหละครับแล้วก็กล้วยทุกตัวมันสิมีแค่แม่ตลอดครับ
มีแค่แม่ มีแค่แม่มาตอนปีหนึ่งมีแค่แม่เลย
แม่นครับ แต่ถ้าเฮาบ่เฮ็ดบ่ข่าออกมันก็สิกินลงไปจนกิ้ว จนกิ้วจน หักก็เป็นไปได้ครับ ที่ควายหลายๆตัวควายที่เฮาเห็นที่ว่าเขาหักเขาหยังนี่ มันอาจสิ นี่แหละครับปัญหาที่มันเกิดอ่ะ
มาซอยรักษาซอยดูแลจะมีวิธีใดแน่ครับ
เฮาเอาน้ำมันมากอกก็ได้ครับหรือว่าถ้าถ้าเอาของที่สิ่งที่หาไกลเฮาที่สุดก็น้ำมันเครื่องน้ำมันอย่างที่เฮาทายออกนี่เอาท่าจะล้มให้มันเสร็จให้มันถูกมือ แล้วแขแม่มันก็สิสิไตสิอ่น สิออกมาเองครับมาตายเองครับ
ครับ
จักมือครับ ปกติโดยรวม
น่าจะบ่เกิน สามสิบที่มันเฮาท่าแล้วสิเห็นออกมาเลยครับ เพราะเพราะมันจะเมาสิหยังครับ
เอา เอา เอาน้ำมันเครื่องก็ได้บ่ไอ้โซ่
น้ำมันเครื่องก็ได้ครับ
ครับ
เฮาท่าจะล้มไว้
ครับ
ทุกมือทุกมือเดียว มันสิไตออกมาคล้ายๆมันเมาน้ำมันมันหยังมันจะออกมาของมันเองครับ เสี่ยเอี้ยวบ่แนะนำให้ผม ขึ้นขี่เขาดินกสิบ่เห็น
ครับ
ขวนที่เป็นมงคลครับ
ครับ มันเป็นขวัญขวัญขวัญยังไงโซ่
อันนี้ขวนก็เอิ้นขวนก้อนเสาแก้วครับ
กวนก้อนเสาแก้วครับ
ครับหรือสามหมโพสี
ครับ อืม
พออยู่พอกิน
ครับ
ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้
ครับ
บ่อึดอยากอึดกินครับ
อืม
ถ้าเป็นคนกะถ้าเป็นคนกะได้เป็นผู้นำแต่เป็นควายกับบ่ตกอยู่หมองดี
ครับ อืม
มอง
ครับ
ห่างมีสีสุขครับ
ครับ นี่เป็นอีกขวัญดีขวัญหนึ่งนะครับ ขวัญก้อนเสาแก้ว หรือว่าขวัญ
ก้อนเสาแก้วครับ
ขวัญ
มันสิมีมันมันสิอยู่มันสิมันสิอยู่สองจุด
ครับ
อยู่ตรงคูบ
ครับ
บริเวณนี้ครับแล้วกับอยู่หน้าผาก
อ่า
มันสิมีอยู่สามขวน
ครับ
แต่ถ้าอยู่หน้าผากอยู่อยู่หน้ามันนี่มันมันมันบ่งามตาเฮาซื่อๆ
ครับ
แต่ว่ามันบ่ได้ผิดตำราครับ
ครับ อืม คัน คัน คันเป็นสาม สามเสา
แม่นครับ
อืม ครับ
ถ้าเป็นคนเดียวผิด
ขวัญเดียวผิดอืม
ผิดครับถ้าถ้าควรเดียวผิดมันสิอยู่อยู่นี่เขาเอื้อนกระบาลหัวแตก
ครับ อืม
แต่ถ้าถ้า
ถ้าลงมานี่แล้ว
เลื่อย เลื่อยจากนี่ลงมานี่เลื่อยมาอยู่นี่บ่เป็นหยังครับ
บ่เป็นหยัง
ในช่วงระหว่างตานี่เขาจะเอื้อนขวนกงตา
ฟาร์ม
เปี่ยมชัยฟาร์มครับ
เปี่ยมชัยฟาร์ม ครับ
จังคอยไปติดตาม
แล้วก็
ครับ
เข้าไปติดตามทางช่องหลานหล่า
ครับ โอ้
เร็วๆนี่
ครับเร็วๆ
เร็วๆนี่
รอติดตามพี่
นี้ครับ
ครับรับรองว่า
น้องครับ
เด็ดครับ
มี
เด็ด เด็ดองค์ความรู้ผู้เฒ่าเก่าเด็ดแน่นอนครับ
ครับ ครับ
อืม ครับนี่ก็คืออ่าผลงานครับ ผลงานการแต่งเขาอันนี้คือเสร็จสมบูรณ์แล้วบ่ครับไอ้โซ
เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ
ครับ อืม ครับ มันก็เห็นให้ควายดูนุ่มขึ้น
มันก็สิ
ครับ
นี่แหละครับเขาขอสั่ง
เขาขอสั่ง
ขอสั่งปลายมันสิแดออก ถ้าถ้า ถ้าเห็นขอสั่งสมัยเก่า สมัยที่สั่งสั่งหิวสั่งตวงน่ะสิสิเห็นสิรู้สิมองภาพบอกแล้วครับว่ามันเป็นยังไง ขอสั่งน้อยขอสั่งกลางขอสั่งใหญ่
ครับ นี่มันมีมันมันมีมิตินะ
ครับ
ตรงนี้
ตรงนี้มันสิเป็นคล้ายๆเฮายกยกยกโป้นะครับ
ครับ อ่ายกปูน
ครับ
ผมเบิ่งตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนที่นี่เบิ่งคือคือ คือมันง่ายแต่ว่าบ่ง่ายครับบ่ง่ายมันต้องอาศัยประสบการณ์แล้วก็ ความเป็นศิลปะอีหลี ครับสำหรับคลิปนี้อ่าในในคลิปการแต่งเขาควายนะครับก็ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่โซครับที่มาให้ความรู้ครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณทางครับร้านลาครับ
แล้วก็สอน ครับวิธีการแต่งเขาครับเป็นยังยังได้แต่งเขาครับแล้วก็วิธีการดูแลรักษาแค่แม่ที่มากินเขา ครับเบื้องต้นครับเดี๋ยวคันอ่าผู้ใดสนใจในการแต่งเขาครับหรือว่าอยากจะโทรปรึกษาไอโซในเรื่องการเลี้ยงควายครับบ่ว่าการสนตะไคร้การนี่ยังก็ตามครับที่เกี่ยวกับควายไอโซก็สามารถที่จะแนะนำได้
ครับ
ครับหรือว่าคันผู้ใดสนใจแต่งเขาติดต่อไอโซได้ทางเบอร์โทร
ศูนย์ แปด เก้า แปด หก สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้าครับ
ครับหรือว่าอยากจะพูดคุยกับไอโซอ่าทางช่องทาง Facebook เข้าไปที่ Facebook
โซ่หนุ่มพ่อพันธุ์ครับหรือเปี่ยมชัยฟาร์มครับ
อืมครับ สำหรับมื้อนี้ ผมกับไอโซกะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ นี่ถ้าบ่ขึ้นก็บ่เห็น
อืม
หัวเชื้อจุลินทรีย์ไมโครเบสทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร กับปัญหาเรื่องกลิ่น แมลงวัน จุลินทรีย์ไมโครเบสสร้างการย่อยสลายต่อยอดเรื่องปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพด้านสิ่งแวดล้อมไม่เกิดมลพิษ ไม่เป็นอันตรายต่อคนต่อสัตว์ สร้างรอยยิ้ม ส่งมอบความประทับใจให้กับชาวเกษตรกร